ต้อนรับเข้าสู่เพจ ebook Tourist นะคะ วันนี้ อี พี ที่สอง เกี่ยวกับจิตใต้สำนึก เรานะคะแกะรอยในเรื่องสมองเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้เรามาแกะรอยในเรื่องราวบรรดาจิตนะคะสี่จิตของเรา เมื่อวานเราพูดเรื่องจิตสำนึกนะคะหรือ consciousness วันนี้เรามาพูดนะคะเกี่ยวกับจิตใต้สำนึก ซึ่งนะคะบางคนเรียกยักษ์จินนี่ บางคนเรียกนะคะเด็กน้อยในตัวคุณนะคะ inner child inner child นะคะซึ่งเรียกว่า subconsciousness mind เนี่ยมันสำคัญยังไงวันนี้นะคะเราจะได้มารู้กัน ขอบคุณนะคะ myinspiring นะคะ consulting dot com แล้วนะคะข้อมูลนี้มันทอจี้ก็นะคะยกเครดิตให้กับทางเว็บไซต์นี้ ซึ่งนะในเรื่องราวของสภาวะจิตนะคะจิตสำนึกจิตใต้สำนึกนะคะมันเป็นจิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะบางคนเรียกยักษ์จินนี่ที่อยู่ในนะคะทุกชีวิตคือตัวคุณก็มีตัวเมนทอลจีก็มีคือทุกคนจะมีจิตนี้ จะรู้ไม่รู้จะแกล้งไม่รู้ก็มีจิตนี้อยู่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะจิตในเรื่องราวจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเป็นจิตใหญ่นะคะจิตใหญ่ที่ถ้าเราเข้าใจเราจะนำจิตใต้สำนึกเนี่ยมาสร้างชีวิตเราได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจิตสำนึกอ่ะมันจะมีพลังอำนาจหรือนะคะมีกลไกในการที่จะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จหรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อันนี้คือเป็นสิ่งที่ ในส่วนของเดี๋ยวพรุ่งนี้มันทอยจี้เอาชาร์ตมาให้ แต่ให้พวกเราฟังก่อนนะคะทำไมถึงจะต้องเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวมันทอยจี้จะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะก็จะเอามาให้อีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวที่เราจะมาทบทวนเรื่องนี้นะคะเพื่อจะให้ พวกเราได้ข้อมูลนะที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะมันสำคัญมากที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกในแบบที่เข้าใจง่ายๆเพราะเมื่อไหร่ที่คุณรู้คุณจะได้นำมาใช้เพื่อชีวิตของคุณได้เต็มที่เมื่อคุณใช้ประสบความสำเร็จมันทจีได้ในเรื่องราวกุศลด้วยนะคะเพราะว่ามีหน้าที่ในการที่จะต้องให้ข้อมูลให้พวกเราเข้าใจเพราะหลายๆครั้งเวลานะคะเราต้องการรู้ข้อมูลถ้ามีใครสักคนมาอธิบายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของความอ่าเขาเรียกความกระจ่างได้ดีนึกออกไหมคะเพราะตอนนี้มันที่ก็เชื่อมโยงอยู่ระหว่างนะคะจิตสำนึกตัวเองและก็ป้อนข้อมูลให้กับจิตใต้สำนึกอยู่ตลอดเวลามาเนี่ยอย่างน้อยคือสองปี แล้วมีรุ่นพี่เราที่ใช้การเชื่อมโยงนะคะระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกนะคะยิ่งนับวันนานมากเข้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของการตอกเสาเข็มชีวิตให้มั่นคงมากขึ้นและเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วเมื่อไหร่ที่เข้าสู่นะคะสภาวะความบริสุทธิ์ของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกที่รวมตัวกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการเข้าสู่ศีลห้าโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องมาท่องว่าศีลข้อไหนนะคะศีลข้อแรกคืออะไรสอง สาม สี่คืออะไรไม่ต้องท่องเพราะมันจะเป็นภาวะของความบริสุทธิ์ไปโดยอัตโนมัติ และคุณจะสนุกสนานกับการใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องพึ่งนะคะสิ่งเร้าจากภายนอกไม่ต้องพึ่งแอลกอฮอล์ในการที่คุณจะสนุกสนานกับการเต้นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะโลกของพลังงานใหม่เนี่ยมันเป็นโลกของจิตวิญญาณที่เปล่งประกายความสุขอย่างแท้จริงและเป็นโลกของความเป็นจริงที่จะไม่ทำลายเซลล์ในร่างกายของตัวคุณอีกเลยถ้าคุณรู้และเข้าใจอันนี้คือสำคัญนะคะเรามาดูว่านะคะในเว็บไซต์นี้เขาให้อะไรนะเขาให้อะไรเรานะคะเพราะมาบางคำนิยามก็จะบอกว่าจิตใต้สำนึกเหมือนเด็กเพียงแค่สามขวบนะคะคุณจินตนาการคือเด็กสามขวบนะคะนั่นก็คือว่าเป็นผู้ที่นะคะสนุกสนานเบิกบานร่าเริงแจ่มใสไม่ได้คิดเรื่องการที่ต้องต้องทำมาหากินไม่ได้คิดนะในเรื่องราวของเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อตรรกะเหตุผลนะรู้อย่างเดียวคือมีความสุขและความสุขจะนำความสุขมาให้แล้วเวลาได้อะไรนะคะได้อะไรมาก็จะซาบซึ้งซาบซึ้งดีใจนะคะเพราะว่าวัยสามขวบได้ของเล่นมาโอ้โหดีใจ กอดนะคะกอดของเล่นน่ะนะคะกอดของเล่นแล้วก็นะคะมีความรู้สึกหวงแหงของเล่นเฮอพักหนึ่งแล้วก็ของเล่นนี้ก็ถูกวางไว้นะคะของเล่นใหม่มาก็เอามากอดดีใจนะคะก็คือได้ครอบครอง <laughs> ได้ครอบครองดีใจนะคะครอบครองได้สักพักหนึ่งเล่นไปเล่นมาก็ไปวาง <laughs> อันนี้คือพวกเราผ่านมาหมดเรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการที่มาเรียนรู้โลกนะคะเรียนรู้โลกแล้วถ้าเกิดเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะได้ป้อนคำสั่งนะในสิ่งที่เราปรารถนาต้องการจากจิตสำนึก จิต ซี อี โอ เนี่ยให้กับจิตใต้สำนึกเพื่อที่จะได้สอดคล้องแล้วก็ดึงพลังงานอ่าดีๆเข้ามาหาเราเนาะอ่ะ จิตใต้สำนึกคืออะไรนะคะจากทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งของเวอร์จิเนียซาเทียนะคะได้แบ่งระดับจิตมนุษย์ไว้สองระดับคือจิตนะคะจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกซึ่งจิตสำนึกคือเมื่อวานที่เราพูดกันเนี่ยนะคะจะเปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งที่ลอยอยู่เหนือน้ำซึ่งเกี่ยวข้องกับความรู้ทักษะรวมถึงการกระทำคำพูดพฤติกรรมบางอย่างรูปแบบในการดำเนินชีวิตซึ่งเราสามารถควบคุมนะคะส่วนจิตใต้สำนึกเปรียบเหมือนนะคะส่วนของที่ภูเขาน้ำแข็งจมอยู่ในใต้น้ำที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่ามันจะหยั่งรากลึกไปขนาดไหนนะคะหากเปรียบเทียบนะคะส่วน เปรียบเทียบในส่วนส่วนสัดส่วนของจิตใต้สำนึกและจิตเหนือสำนึกแล้วเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนที่ลึกอย่างลากลงไปมันถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพลังนะคะที่อยู่ในชั้นใต้นะคะที่เรามองไม่เห็นน่ะมันจึงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากดังนั้นจิตใต้สำนึกนะคะคือส่วนจิตส่วนที่ทำหน้าที่ในการจดจำบันทึกข้อมูลเรื่องราวหรือประสบการณ์ชีวิตของเราทั้งหมดทั้งที่เป็นภาพเหตุการณ์ความเชื่อความรู้สึกทัศนคติทั้งที่เราจำได้และจำไม่ได้นะคะมันก็จะจำให้เราหมดเลยนะคะในสภาวะที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัวสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกแสดงออกมาเป็นอุปนิสัยและพฤติกรรมของเราเอง รวมถึงมุมมองนะคะความคิดหรือทัศนคติของเราดังนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่านะคะอะไรที่เราใส่ข้อมูลไปตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันมันถูกบันทึกอยู่ในจิตใต้สำนึกทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการตีความความเชื่อความรู้สึกนึกคิดหรือการตัดสินใจนะโดยเราไม่สามารถนะคะบังคับควบคุมความรู้สึกนึกคิดหรือพฤติกรรมเหล่านั้นได้ เพราะมันทำงานเป็นระบบอัตโนมัติไปเรียบร้อยแล้วเช่นการกลัวนะคะไม่กล้าปฏิเสธหรือไม่กล้าที่จะถามอาการประหม่าเมื่อพูดต่อหน้าคนมากมายและก็การกินทั้งๆที่ไม่หิวแต่สามารถนะคะไม่สามารถห้ามหรือหยุดหยุดพฤติกรรมนั้นได้อันนี้เป็นต้นนะคะนี่คือสิ่งที่ พรุ่งนี้มันทอยที่จะเอาภาพนะคะในตัวนี้มามาทบทวนให้เราอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะถือว่าเป็นกลไกสำคัญมากถ้าเราเข้าใจตรงส่วนของตรงนี้นะคะเราเอ่อเราสามารถที่จะ มานำมาเป็นประโยชน์ในเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของเราหรือมาการเปลี่ยนแปลงนะคะพฤติกรรมของชีวิตของเราเพื่อประโยชน์นะคะอันยิ่งใหญ่มหาศาลของตัวคุณเองและก็นะคะเมื่อคุณเองได้ประโยชน์จากการใช้จิตใต้สำนึกเนี่ยมันเป็นเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกขั้วนะคะจากขั้วนะจากขั้วของการที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงไปทางด้านรวยมันจะพลิกแบบมหัศจรรย์มากนะแล้วลองมาดูนะคะในเรื่องราวของเอ่อ the power อ่า the power of your subconscious mind นะคะ conscious mind จิตใต้สำนึกมีอิทธิพลต่อชีวิตอย่างไรนะคะเมื่อคุณเมื่อคุณเข้าใจว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมีพลังงานและอิทธิพลต่อชีวิตของคุณอย่างไรเนี่ยการที่คุณจะมีความสุขและประสบความสำเร็จหรือมีความทุกข์ความล้มเหลวในชีวิตเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับจิตของเราเป็นสำคัญนะจิตในส่วนลึกที่ควบคุมทางด้านความคิดการกระทำต่างๆที่เราเรียกว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะอยู่ลึกในสมองนะคะไปในสมองมากกว่าจิตสำนึกเรา แต่มันอยู่ในส่วนนะคะที่เป็นสมองที่ทรงพลังมากกว่าซึ่งจิตใต้สำนึกนี้นะคะมี มีส่วนในการขับเคลื่อน สิ่งต่างๆในชีวิตได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจิตใต้สำนึกนะคะจะมีการควบคุมความคิดหรือเอ่อตัวจิตสำนึกที่ส่วนใหญ่ในการขับเคลื่อนชีวิตมันใช้แค่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะคะอีกในในอีกทีหนึ่งน่ะหากจะเปรียบเทียบจิตใต้สำนึกเหมือนภูเขาน้ำแข็งแล้วแล้วก็จิตใต้สำนึกจะอยู่ในส่วนที่อยู่ใต้น้ำเป็นส่วนที่ไม่มีใครเห็นและหลายๆครั้งเจ้าตัวก็ไม่ทราบนะคะว่าการที่มันมีความรู้สึกมากจนเจ้าตัวไม่อาจจะรู้ตัวได้เนี่ยทำให้จิตใต้สำนึกของนะคะเด็กน้อยในตัวคุณเนี่ยไม่เคยได้รับการพัฒนาในการเรียนรู้และเติบโตด้วยการไม่นะคะด้วยความไม่ตระหนักรู้จิตใต้สำนึกของนะคะหรือจิตเด็กน้อยในตัวคุณเองซึ่งทรงพลังมากมีการขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปในทิศทางนะที่ไม่ได้อยากไปและเป็นพลังงานดึงดูดที่ไม่ได้ต้องการได้อย่างง่ายดายอันนี้มันเป็นเรื่องราวที่น่ากลัว ถ้าคุณไม่พัฒนาจิตใต้สำนึกของคุณนะเขาก็จะไปดึงสเปะสปะมาให้คุณเพราะเขาทำงานออโต้ดังนั้นน่ะสิ่งที่เราต้องรู้นะคะรู้ในกลไกที่เราจะป้อนข้อมูลอย่างเรียบง่ายให้กับจิตเด็กน้อยในตัวของคุณเองเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณทอยจะเอาในเรื่องราวของนะคะ ภาพประกอบมาให้พวกเราได้ได้มากขึ้นนะคะเพราะว่า วันนี้มาอย่างอย่างชนิดว่าอยากให้ต่อเนื่องนะคะดังนั้นฟังเป็นข้อมูลแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาภาพมาประกอบให้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะทำความรู้จักในจิตใต้สำนึกของคุณน่ะเพื่อที่จะนะคะ ป้อนข้อมูลอย่างที่ถูกต้องและไม่เกิดปัญหางอแงเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจว่าลักษณะนิสัยของจิตใต้สำนึกเป็นอย่างไรนะคะแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์นะคะจากการที่นะคะระบบความคิดและของจิตใต้สำนึกได้ดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการมาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีดีเทลของมันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันนะคะในเรื่องของจิตใต้สำนึกเนี่ยจะมีต่อภาคสองนะจ๊ะจะมีต่อภาคสองเพราะว่าถือว่าเป็นยักษ์จินนี่ที่มีความสำคัญต่อชีวิตเรามากๆนะคะออขอขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันในภาคสองของจิตใต้สำนึกทีค่ะ